สวัสดีครับ คุณครูสำรวจป่าคุณพรนะครับผมส่วนผู้ช่วยผมนะครับ อาจารย์ทรงฤทธิ์พรประภานะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ จะมาสอนในเรื่องของกีฬาตะกร้อนะครับ ในนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับตะกร้อ สิ่งที่คุณครูจะมาสอนวันนี้คือ การเดาะตะกร้อด้วยขั้นเท้าด้านในครับ อันนี้คือด้านนอก อันนี้คือด้านในครับ เวลาเดาะนะครับ ให้ลูกตะกร้อเนี่ยสัมผัสกับเท้าของเราตรงนี้นะครับ อันนี้คือหัว อันนี้คือท้าย นี่คือกลางครับ ให้โดนตรงกลางของเท้าของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ ลูกตะกร้อจะสัมผัสกับเราตรงนี้นะครับ วิธีการฝึกครับเด็กๆครับ ฝึกขั้นที่หนึ่งคือจับบอลจับลูกตะกร้อก่อนนะครับ จับลูกตะกร้อก่อน แล้วก็ให้เดาะทีละครั้งนะครับลักษณะอย่างนี้จับก่อนนะครับฝึกอย่างนี้ไปก่อน ทีละครั้งก่อนนะครับ พอได้ปุ๊บเพิ่มเป็น2ครั้ง นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้อาจารย์ทรงฤทธิ์เป็นคนเดาะให้ดูนะครับดูนะ เอาทีละลูกก่อนดูครับ จับลูกตะกร้อ โยนขึ้นก็จับครับ ไปครับลูกเดียวก่อนครับ จับครับ จับครับ ต่อไปเพิ่มเป็น2ลูกนะครับ นับ1นับ2ครับ นับ1นับ2ครับ1 2ทีนี้พอได้2ครั้งแล้วเพิ่มเป็น3ครั้งครับ1 2 3ต่อไปครับดูครับ1 2 3เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เพิ่มจาก1เป็น2จาก2ไปเป็น3นะครับ ทักษะในการฝึกคือจับลูกตะกร้อนะครับผม เราจะต้องท่องในใจเสมอว่าให้ตรงนี้นะครับขั้นเท้าด้านในคือตรงนี้ ให้ลูกตะกร้อลงไปตรงนี้นะครับโดนตรงนี้เท่านั้นในลักษณะงอขาขึ้นมาอย่างนี้เกร็งข้อเท้าล็อกข้อไว้ให้ดีนะครับถ้าหนูไม่ล็อกข้อเนี่ยคือคำว่าล็อกข้อคือเกร็งขาไว้นะครับลักษณะนี้คือข้อของเราคือข้อเท้าตรงนี้เกร็งไว้นะครับให้ลักษณะขึ้นอย่างนี้นะครับอย่าไปแปลอย่างนี้แปลอย่างนี้บอลไปลูกตะกร้อไปข้างหน้านะหรือถ้าเธอสะบัดข้อมากเกินไปลูกตะกร้อก็จะไปข้างหลังเพราะฉะนั้นต้องพอดีนะครับย่อลักษณะแค่นี้ย่อขานิดนึงแล้วก็เดาะขึ้นมาลักษณะ อย่างนี้นะครับ ผมให้ดูตรงนี้นะครับข้างเท้าแบบนี้นะครับย่อขึ้นนะครับดูอีกหนึ่งรอบครับอาจารย์ตรงนี้ทำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ เอาครั้งเดียวก่อนครับเดาะขึ้นแล้วก็จับ เดาะขึ้นแล้วก็จับครับเพิ่มจะได้ปุ๊บได้ทำเป็น2ครั้ง ประมาณนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับผม โอเคนะครับ เห็นภาพแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการฝึกเดาะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ ซึ่งจะเป็นพื้นฐานในการเล่นกีฬาตะกร้อนะครับผม เพราะฉะนั้นขอให้ฝึกซ้อมบ่อยๆ แล้วก็จะเก่งขึ้นนะครับ EP นี้ไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ